มันต้องซ้ำจังสีปลากดอ่ะ โอ้ยจากน้ำจากป่า มันต้องซ้ำครับผมปลากดอ่ะถ้าเวลาเวลามันกินเหยื่อมันต้องซ้ำครับ แจ๋วโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งขั้นผม จากน้ำจากป่า นั่น ปลากดจังไดก็ต้องซ้ำครับผม โอ้ <laughs> ตัวบ่ใหญ่ครับผม แต่มันหนักตะนายเลย โอ้ เห็นห้อยแขะกองเขาแบบนี้นี่ ได้การ เก็บก้อนเก็บก้อนนี่ตาย โดนโดน เบิ่งผลงานบ้าวดินครับผม มันเป็นฤดูกาลของมันครับคือว่าบ้าวดินสิหาเฉพาะของที่เป็นฤดูกาลนะ สวัสดีครับผม บ้าวดินกับสิผ้ามาหาตกปลากดครับ ตามสไตล์เหมือนเดิม พอมีเวลาครับผมนิดน้อยก็เอาบ้าวดินอ่ะหมานบ่หมานบ่เกี่ยวครับผม จังบ้าวดินคือว่า ใจมักล้วนๆครับ เอาเดี๋ยวให้เบิ่งหมายหมายกะเดิมๆครับผมหมาย หมายหมองเก้าแหละ เนี่ยหมาย น้ำก็สวยๆดีๆนะครับแต่ป่ามันบ่อยากหาวครับผม ป่าบ่หาวปานใดดอก อ๋อเดี๋ยวบ้าวดินตั้งท่าแป๊บครับผม ตกปลากดน้ำกันเนาะ มักแน่แต่ตกปลาครับ เพราะว่าผมว่าเนี่ยครับเห็นปะ มันนี่ได้บรรยากาศได้อหยังแบบ จังได๋ความรู้สึกดีในสิ่งที่เจ้าของมักนะครับมันเป็นไอ้ความรู้สึกดีๆแบบนั้น ก็อธิบายบ่ถูกนะครับผม เวลาหน่อยก็ตามครับ <laughs> มันมีความสุขในตัวเองครับผม ไปลุ้นไปน้ำกันนะผม สองสามชั่วโมงนี่แหละ ลุยครับผม มื้อนี้ก็ หยอดแน่ตีแน่นะครับผมเพราะว่า บอกบ่ถือครับว่าปลามันอยู่จุดไหนอยู่เหลี่ยมไหนแต่ว่าถ้ามันมีตัว จังไดก็โดนครับ กินง่ายครับผม โอ้มันคือไปกลางน้ำเลยเนาะ มา ลุ้นไปเหมือนกันครับ เอ้าปลาเหรอ ว้า โดนแล้วครับผม ตอดค่อยๆกับบ่มั่นใจครับผม บ่มั่นใจโอ้สังขวัต <laughs> เปิดเกมอีกแล้วอย่างวะ ตอดยึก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 บ่มั่นใจครับก็เลยบ่วัด ตอดจึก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  ตอดมัน บ่มั่นใจอ่ะ ถ้าปลากดมันจะกินอีกแบบนึงนะผม เปิดเกมให้ตลอดเลยสังขวาสเนี่ย เอาหมาเนอะยามมาปูเอ้ย หลานมาหาอยู่หากินครับ ป่าอยู่พุ่นนำไปพุ่น หลุนต่อ ตอดเลยครับเห็นไหม ถ้าต่อสเต็ปเก้าแหละต้องล่อเบิ่งจังหวะมันกินครับถ้าปลากดมันดึงบึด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 แต่ว่าถ้าเป็นปลาหน่อยหรือว่าสังกวัดมันก็จึ๊ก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 นี่นะ เป็นคนติดหมานนะจักหน่อยว่าต้องออกมาหาครับผม ว่าต้องออกมาหาหมาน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 มาแล้วปรากฏปรากฏโอ้ยมันบ่เข้ามาหน้าฝายกินอยู่ไกลๆว่ะ อุ้ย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 บ่แม่นอย่างนี้น้ำดึงครับผม <laughs> ไม่ได้หยอดใกล้ครับผมเพราะว่าผมมีอ้อยครับผมตีไปทั่วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย ดึงว่ามันเป็นใส่ซี่หาขีด <laughs> เอา ติดหมานติดหมาน หมานได้เล็กน้อยครับผม ปลาบ่เข้ามาหน้าฝายเลยครับผม ปลาบ่เข้ามาหน้าฝายเลยพี่น้องเพราะว่า ล่องหยอดเบิ่งอยู่ครับบ่แม่นบ่หยอด บ่นี่ล่องหยอดเบิ่งจักสองไม้ครับบ่ตีงเลย ล่องตีไปไกลมีอาการครับ โอ้คือไปกลางอะ มีอาการมีอาการอยู่ไกลมีอาการ อ๋อ ออกมากอะว่าจะได้ออกมาผมมาติดหมาเนี่ยเอา เอาเลยเอาเลยโอ้ยฝอยมาแล้วฝอยมาจบฝอยมาจบโอ้ เบิ่งน้ำดึง ปลาก็สิบ่ปานไหนหรอกครับแต่ว่าน้ำนะ แล้วตีไปไกลนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้หมานหมานหมาน โอ้ยมามามา อุ้ยอุ้ย บ่ได้หยอดใกล้ครับผมหมุนตีไปพุ่น มาเรื่อยๆครับผมอู้ใส่ดี ใส่งามใส่งามตัวนี้ ปล่อยท่านจบอยู่ครับผม เอาเลยเนี่ยตัวนี้ ลุยต่อครับผม สองสามชั่วโมงของบ้าดินนี่สิมีอีกแต้ม ว่าจะได้ออกมาหาพี่น้อง อ่ะ มัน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  ไปนู่นเลย ปลายุไก่ปลายุไก่พี่น้องปลายุไก่ครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันในจักน้อยพี่น้องปืด ไอ้ปืนนี่บ่แม่งเนี่ยน้ำดึงแต่ว่าก็ใส่ดีอ่ะ อุ้ยอุ้ยตัวนี้คือดึงเมื่อคืน อุ้ย อุ้ยตัวนี้ไง ไงไงไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงครับ อุ้ยตัวนี้ไงครับผม อุ้ยไม่ไงหรอก พอดีพอดีครับผมเฮ้ยไงไงไง เดี๋ยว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  ลากมาแห้งมาเลยครับผมน้ำมันดึงแห้งหมด อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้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  โอ้ เออ มาแล้วครับผม โอ้ หมานในจังหน่อยครับผม โอ้ ใส่ยังดีพี่น้องมึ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 ง อ๋อปรากฏ ติดหมาแน่หน่อยผมบ้าดินโอ้ตัวแต่แต่ เพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวบ้าดินเบิ้ง ปลายุไก่ครับ เดี๋ยวเบิ้ง เพื่อพี่น้อง มันกินอยู่พุ่นนะครับไกลๆป่ะ เออปลาบ่ได้เข้ามาหนาฝายอะแม่ บางนี้บ่มีเลยน้ำมันนี่บ่มี ฝายเดิมๆครับผม <laughs> เขาเคยหมานบางไหนเขาก็มาตกบางนั้นนะครับผมแต่ว่านักตกปลาเนี่ยบ่มีเลยครับผมมาดึงกับมานั่งเล่นตามภาษาครับ เอา ติดกระดิ่งให้เบิ่งน้ำกันนะมาทำได้มวนๆเนาะ มันระบัดเนี่ย <laughs> ตัวน้อยตัวใหญ่บ่รู้เลยครับเพราะว่าน้ำมันดึงอ่ะน้ำมันดึงเหมือนที่นี่กำลังเบ็ดเท่ากับมันหลังน้อยๆอ่อนๆนึงเนาะ อ๋อรุ่นกันยาวๆครับผม ว่าดินจะหมานบ่มันเนี่ย มันต้องซ้ำจังสีปรากฏอ่ะ โอ้จากน้ำจากป่า มันต้องซ้ำครับผมปรากฏอ่ะถ้าเวลาเวลามันกินเหยื่อมันต้องซ้ำครับ แถวโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งขั้นผม จากน้ำจากป่า นั่น ปรากฏจังไดก็ต้องซ้ำครับผม โอ้ <laughs> ตัวบ่ใหญ่ครับผม แต่มันหนักตะนายเลย การกินของปลานะผม คือว่าปลากดเนี่ย ถ้ามันได้ตอดเหยื่อผมมันสิน้ำเหยื่ออยู่หั่นแหละเพราะว่าเหยื่อเขามันย่ำมันอยู่ในน้ำมันปะมันสิปิวครับปิวไปปิวมาปิวไปปิวมาแบบนี้มันก็น้ำมุบมับมุบมับน้ำสวบนะ ก็มันต้องเอาเหยื่อจนได้ครับแต่ว่าถ้าสังกะบาตมันก็ตอดจึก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 อยู่เพราะมันนั่นแหละ ลุ่นไปยาวๆครับผม หมานในจังน้อยบ้าดิน่ะ <laughs> ไอ้ มันตีไกลครับผมมันเลยงัดโดนจังน้อย น้ำก็ดึงปลาครับผมมันปลาตัวใหญ่คือตัวน้อยก็เป็นหนักไปเบิดครับ วัดได้วัดได้ดึงครับผมมีแห้งรถ <laughs> เจ๋วเจ๋วเจ๋วรุ่นไปเหมือนกันครับ กำลังไปกินน้ำพี่น้องโอ้สอนปลา สอนใส่ปลาครับเดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวให้เบิ้งครับผม เบิ้งครับผมเนี่ยเห็นปะ อืดปรากฏจังไหนมันใส่ไงอ่ะแต่ว่าท้องก็เป็นจอยๆเว้ย เป็นแบบแฟบแน่แบบบางตัวอาจจะไข่ออกแล้วครับเนี่ย เบิ้ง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  ได้ดึงเรื่อยๆครับผม อยู่ป่ะบัดเนี่ย เฮ้ยอยู่อยู่อยู่อืด เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อืดใส่ไหม จักใส่จักน้ำครับผม ทั้งปลาทั้งน้ำ อืดดึงมามาเลยวะ ต้องเอาเข่าขางครับผม ต้องเอาเข่าขางครับน้ำแห้ง กินยุ่ยไก่ครับ ปอตัว อู้น่าจะใส่ดีอ่ะ อืด อ๋อทุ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  <laughs> พืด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 เดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวให้เบิ้ง ไอ้ พี่น้องผม เบิ้ง กล้องก็ย้อนแสงเอาเอา ใส่ปลา หมาอีกแล้วผมอ่ะ หมาอีกแล้วหมาอีกแล้วในกาบ้าวดินปลุกก็คือจบครับผมเอียงกันเลย การล่าของบ้าวดินนี่มีหลักการประมาณนั้นนะผม เวลาบ้าวดินไม่ได้หลายอีหลี ก็คือว่าเฮ็ด คลิปก็ติดกล้องก็ตามเวลาของครับติดกล้องก็ตามเวลาเจ้าของที่ว่าเป็นคนมักหาอยู่หากินแต่ใดอย่างนี้นะ เลยติดกล้องให้เบิ่งน้ำซื่อครับผมนี่แหละคลิปบ้าวดินนี่อรรถรสประมาณนี้นะครับผมบ่มีคนมายืนถ่ายบ่มีผู้ใดนี่มาจัดฉากให้นะครับผมคือว่าแสงก็จังซี่แหละย้อนแสงแน่ ได้ภาพสวยแน่แต่ว่าบ่พื้นว่าผลงานนี่ หมาแน่จังน้อยครับผม <laughs> มาดิน <laughs> โหมกันโหมกัน แจ๋วแจ๋ว เก็บแต้มครับ เวลาเบิดเบิดเวลาครับผม เบิดเวลาพี่น้อง เดี๋ยว เอาขึ้นมาข้างบนก่อนดีกว่าเดี๋ยวบ้านนี้ให้เบิ้งโตปลาครับงามครับอีหลีมื้อนี้ก็หมานแน่อยู่ครับผมได้ดึงพอได้อยู่ได้กินครับผม โอ้ โอ้เอา ให้เบิ้งดีๆครับผม หมานเนี่ยครับผมอ่ะเบิ้งใส่เด้อโตเอา <laughs> สวรรค์สวรรค์ มัน จังหวะครับผมจังหวะกับดวงครับผมเพราะว่าบางที่เขามาเขาอาจจะไม่ได้ดึงยักโตเลยกับมี่ครับผมเพราะว่าน้ำมันไหลตะโดนเลยครับผมจักปลาที่เขาบ่เขาบ่รู้เลยครับ เบิ่งใส่ปลาแต่ว่าท้องมันจ้อยๆแล้วครับนี่เนาะ น่าจะไปไข่ออกเบิดแล้วมั้ง น้ำมันขึ้นหลายรอบแล้วครับ เอาว่าดิงขออนุญาตปิดคลิปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าดิงจะพาออกล่าเรื่อยๆครับ เจอกันใหม่พี่น้องไปขายของก่อนสวัสดีครับ ก็ย้อนเป็นคนบ่มักอยู่ซื่อครับผมก็เลยลองอัดคลิปเล่นไปก่อนละ ไปเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ